สวัสดีจ้า สวัสดี ยามเช้านะคะ ทุกๆท่านทุกๆคน เวลาที่สวีเดนก็ประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะเจ็ดโมงเช้ายี่สิบนาทีนี่จ้า ดอกฟันสิงโตที่ใครๆก็นะ บอกว่ามีสรรพคุณเยอะแยะนะคะ แต่จริงๆก็มีสรรพคุณจริง ๆนะคะ มีสรรพคุณทางการแพทย์เยอะแยะหลากหลากหลาย แล้วก็ทานได้ด้วยนะคะ บริโภคได้ด้วย ก็อันนี้ที่หลาย ๆ คนบอกว่าจะเอาไปปลูกที่เมืองไทยนะ คิดก่อนนะคะ ดูนี่จ้ะ อันนี้คือดอกเขาสวยค่ะ ดูแล้วเหมือนเขาสวย อ่ะดูอันนี้ก่อนจ้า ดูอันนี้ก่อน อันนี้เห็นไหมคะ พอเวลาเขาเขาหลุดจากสีเหลืองๆแล้วนะคะ พอเขาทิ้งตัวแล้วนี่ค่ะ นี่คือนี่คือเหตุผล เขาไม่ได้เป็นเมล็ดนะคะ เขาเกิดจากไอตัวนี้เลยนะคะ มันจะปลิวไปทุกที่นะคะ เนี่ยเวลาอันนี้ก็เริ่มหลุดแล้ว เขาจะปลิวไปทุกที่ค่ะ ตกตรงไหนขึ้นตรงนั้น และรากนี้แบบว่าคงทนมากเพื่อนๆจ๋ารากเขาแน่นมาก อยู่ที่ไหนเกิดที่นั่น ตกที่ไหนตกที่คือขึ้นที่นั่นนะคะ คือหญ้านะคะ ไม่มีโอกาสได้ขึ้นเลยรากเขาฝังแน่นมากเนี่ยเห็นไหมคะนู่นเห็นไหมรากเขาฝังแน่นมาก แต่ถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์จริงค่ะ แต่เขาก็ เยอะเกินนะคะ เยอะเกิน แล้วก็แพร่พันธุ์ไวมากนะ แพร่พันธุ์ไวมาก ทั้งใบทั้งรากนะคะ เนี่ย แล้วก็ดอกนะคะ บริโภคได้หมดเลย ดอกฝรั่งก็ไปทำเอ่อไวน์ไปทำไวน์ดื่มนะคะ คนไทยก็จะไปทำน้ำผึ้งนะ แล้วก็บางทีเขาก็จะไปผสมกับเขาเรียกอะไรนะ เอาเอาไอ้ตัวเนี้ยนะคะ ไปผสมกับ เขาเรียกอะไรนะสลัดสลัดนะคะรากก็มีอู้มีผลทางการแพทย์เยอะมาก เป็นสรรพคุณที่คือแบบเยอะมากค่ะ เดี๋ยวจะลองค้นหาข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้ชม แล้วก็ได้ดูกันนะคะ ว่ามีสรรพคุณทางยาอะไรบ้างนะคะ เมื่อก่อนนุ่นค้นนะคะ แล้วนุ่นก็มีสมุดอยู่เล่มนึง แต่ด้วยความที่ว่าเออ พักหลังๆมีงานเยอะนุ่นก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นเพื่อนๆกินกันหลายคนแล้วนะคะนุ่นยังไม่ได้มีโอกาสได้ลองชิมเลยนะคะ ก็ ก็กินได้นะคะ แต่ว่านุ่นยังไม่มีโอกาสได้ลองชิม มันต้องทำนะคะ แล้วก็ค่อยๆลองชิมลองกินดูเนี่ยค่ะ นี่ดอกเขาสวยค่ะ สวยด้วย หลายคนก็บอกอร่อยด้วย ดูก้าน อันนี้คือแก่แล้วเห็นไหมคะ นู่น จะเป็นละอองจะไปเลยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม พอลมปลิวหน่อยก็ตกยังไงก็ขึ้นตรงนั้นค่ะ เนี่ย เห็นไหมเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็ใช่หมดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า มันขึ้น <laughs> ถ้าไปเมืองไทยนะคะ แล้วเมืองไทยโอ้โห สุดยอดเลยค่ะ โอ้ไม่อยากจะพูดนะ เวลาเขาขึ้นเป็นดงอะมันจะสวยค่ะ แต่พอเวลาเขาแบบอุ้ยสลัดนี่สิ เห็นไหมคะ โกนนะ โกนเหลือแต่ต้นค่ะ โอ้ย เอาไปก็ดี แต่ว่าเขาแพร่พันธุ์ไวมาก ทุกคนจ๋า นะ เขาแพร่พันธุ์ไวมาก สวยจริง สวยจริง มีประโยชน์จริง แต่มีทั้งคุณทั้งโทษค่ะ นะ โอเคนะคะ เก็บคลิปมาฝากเพื่อนๆ เท่านี้นะ เดี๋ยวนุ่นหาข้อมูลก่อนแล้วนุ่นถึงจะลงคลิปนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน